ดิจิตอลวอลเล็ตมหากาพย์เผาเงินแลกคะแนนเสียง หรือระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจแจก 10,000 บาท ใครไม่อยากได้บ้างนะครับคำถามคือมันเป็นเงินที่หล่นมาจากฟ้า หรือเป็นเงินที่ต้องไปกู้มาแล้วให้คนไทยมาใช้หนี้กันเอง แล้วเรื่องนี้ใครได้ใครเสียมา เดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟัง ได้ข่าวว่าเงินหมื่นเฟส 3กำลังจะกลับมาหลอกหลอนคนไทยอีกแล้วนะครับ2เฟสที่ผ่านมาเนี่ยขาดทุนย่อยยับทางด้านการเงินประชาชนได้เงินไปจับจ่ายใช้สอยคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือคนที่เปราะบางก็โอเคนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันได้ไม่คุ้มกับเสีย สรุปแล้วนี่ไม่ใช่โครงการแจกเงิน แต่มันคือระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจที่นักการเมืองกำลังซื้อใจประชาชนด้วยเงินของภาษีที่มาจากส่วนรวม แต่พรรคการเมืองเขาก็จะได้หน้า แล้วเขาก็จะอ้างว่านี่แหละคือผลงานของเขา แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลงานเขาไม่ได้เป็นการแจกเงินผลงานคือการสร้างหนี้ตกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเรา เราจะภูมิใจกับคนพรรคนี้ หรือว่าคนสาปแช่งพวกเขาดี รัฐบาลรู้ดีว่าการแจกเงิน2ครั้งที่ผ่านมามันคือการเผาเงิน แล้วยังจะมีการเผาเงินครั้งที่3ทำไปทำไม รู้ว่าแจกเงินต่อไปก็ไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก็ยังจะแจกต่อ รู้ว่าไม่มีเงินพอ แต่ก็ยังดันทุรังจะแจก รู้ว่าทุกฝ่ายยังไม่พร้อม แต่จะรีบทำเพราะต้องเอาคะแนนนิยมมาไว้ในมือก่อน แล้วก็จะได้ทวงบุญคุณตอนเลือกตั้งครั้งต่อไป นี่คือความคิดแบบขอคะแนนก่อน ปัญหาที่ตามมาจะเป็นยังไงก็ช่าง แล้วผลลัพธ์ล่ะครับหนี้สาธารณะแม่งก็เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้น ประชาชนรับเคราะห์ไปยันลูกยันหลาน แต่รัฐบาลมันได้คะแนน เรื่องราวแบบนี้มันคือนักการเมืองใช้เงินที่ไม่มีอยู่จริงมาซื้อใจประชาชน ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณมีหนี้บัตรเครดิตเยอะอยู่แล้ว แต่คุณดันไปกดเงินเพิ่มมาแจกเพื่อนบ้าน 10,000 หวังว่าเพื่อนบ้านจะชอบคุณ แล้วช่วยกันทำให้คุณดูดี แต่นี่มันคือเงินที่คุณต้องจ่ายเองในอนาคต นี่คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำแบบนี้ แต่รัฐบาลจะได้คะแนนได้หน้า ส่วนประชาชนที่รับเงินหมื่นไป หรือไม่ได้รับก็แล้วแต่ทุกคนต้องมาใช้หนี้สาธารณะด้วยกัน แจกเงินหมื่นไปแล้ว2รอบ ใช้งบไป 180,000 ล้าน แต่เศรษฐกิจไทยแทบไม่ขยับ ดัชนีการบริโภคภาคเอกชน PCI ที่เป็นตัวบอกว่าประชาชนใช้จ่ายมากขึ้นไหม แต่ผลที่ออกมาไม่มีตัวเลขขยับขึ้นเลย เหมือนแจกเงินให้ไปแช่แข็งในตู้เย็น เหมือนเทน้ำอันน้อยนิดลงไปในทะเลทราย ไม่มีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ GDP ที่คาดหวังว่าจะโตกับหลุดเป้า ซึ่งขณะนี้ระบบเศรษฐกิจต่างๆกำลังดิ่งลงเหว ตลาดหุ้นก็กำลังดิ่งลงเหว แต่คนที่รับผิดชอบในการดูแลเศรษฐกิจยังจะเอาเงินมาแจก แล้วยังมีหน้ามาพูดด้วยนะ คุณเผ่าภูมิเขาได้พูดว่าคนที่ฉลาดจะมองพื้นฐานทางเศรษฐกิจแล้วจะเห็นโอกาส ส่วนคนที่ไม่ฉลาดจะตื่นเต้นและไม่เห็นโอกาสในสิ่งนี้ แม่เขาให้มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคอยดูแลเศรษฐกิจต่างๆ แต่เสือกจะมาเป็นไลฟ์โค้ช GDP ที่คาดหวังจะโตก็กลับหลุดเป้า เทียบง่ายๆก็คือโยนกระสุนเข้าไปในป่า หวังว่าสัตว์จะออกมา แต่สุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้ว่าเจ๊งแต่ก็ต้องทำไปเพื่อจะเอาคะแนน แล้วก็ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรเลย หวังคะแนนเสียงทำให้คนบางคนคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเก่ง แจกเงินเก่ง สร้างกระแสทางการเมือง ปั้นว่ารัฐบาลทำงานดีเก่งเศรษฐกิจทั้งที่ความเป็นจริง เป็นเพียงแค่การเผาเงิน รัฐบาลพรรคเพื่อไทยหวังว่าเป็นการขยายฐานเสียงก่อนเลือกตั้งครั้งหน้า ประชาชนบางคนจำได้ว่าเฮ้ยพรรคเนี้ยเขาเคยให้เงิน อันนี้คือการใช้เงินภาษีเพื่อสร้างกระแสให้พรรคตัวเอง โดยไม่สนใจอนาคตของเศรษฐกิจไทยมาดูเลยนะครับ ตัวอย่างประเทศที่แจกเงินแล้วพัง อาร์เจนตินาแจกเงินจนหนี้ท่วม เศรษฐกิจล่ม ค่าเงินเฟ้อทะลุ 100% อันนี้อีกประเทศหนึ่งเวเนซุเอลาแจกเงินให้ประชาชนแบบประชานิยม สุดท้ายเกิดภาวะ hyperinflation เงินเฟ้อเป็น 1,000% ประชาชนต้องใช้รถเข็นเข็นเงินไปซื้อขนมปัง ประเทศไทยจะเดินตามรอยพวกเขาหรือเปล่า ผลกระทบที่จะตามมาหากรัฐบาลเดินหน้าแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือแจกเงินหมื่นต่อ 1. หนี้สาธารณะพุ่งใครจะใช้หนี้คุณทักษิณหรือคุณอุ๊งอิ๊ง ตอนนี้หนี้สาธารณะของไทยอยู่ที่ 11.4 ล้านล้าน หากรัฐบาลกู้เพิ่มเพื่อแจกเงินอีก 150,000 ล้าน จะทำให้หนี้สาธารณะสูงขึ้นไปอีก สุดท้ายแล้วคนที่จ่ายหนี้มันก็คือประชาชนอย่างพวกเราส่วนไอ้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยแม่งก็ทวงบุญคุณยันค่ำยันเช้ายันเย็นเลือกตั้งข้างหน้าก็บอกว่าพี่น้องเลือกพรรคเราเดี๋ยวเราจะแจกเงินหมื่นอีกเป็นไงเงินหมื่นคราวที่แล้วใช้หมดหรือยังแม่งแบบเนี้ย 2. เงินเฟ้ออาจกลับมาเฟ้อแรงแล้วก็ค่าครองชีพสูงดอกเบี้ยไม่ต้องขึ้นอีกการแจกเงินเยอะๆในขณะที่เศรษฐกิจยังไม่โตทำให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งขึ้นสูงข้าวของก็แพงขึ้นเงิน 10,000 บาทที่แจกไปอาจซื้อข้าวของได้น้อยกว่าเดิม 3. ระบบเศรษฐกิจจะขาดความมั่นคงถ้าเป็นอย่างนี้นักลงทุนเขาก็จะขยาดต่างชาติจะมองว่าไทยใช้นโยบายประชานิยมสุดโต่งเกินไปทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงนักลงทุนอาจถอนทุนไทยอาจเสียโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจบ่นกันมาขนาดนี้แล้วทางออกคืออะไรล่ะลุงศักดิ์หลายคนเขาก็แนะนำมานะครับแทนที่จะแจกเงินควรเอางบไปพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจก็คือการลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีอุดหนุน SME และสตาร์ทอัพสร้างงานให้คนมีรายได้ระยะยาวเพิ่มการลงทุนจากต่างชาติดึงเงินเข้ามาไม่ใช่แจกเงินออกไปถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงต้องทำให้ไทยน่าสนใจสำหรับนักลงทุนต้องหันมาใช้วิธีแก้ปัญหาระยะยาวไม่ใช่เอะอะอะไรก็ใช้แต่ประชานิยมประชานิยมการแจกเงินเป็นแค่ยาแก้ปวดแต่เศรษฐกิจไทยต้องการยาแก้โรคที่ทำให้เติบโต ได้จริง การแจกเงินหมื่นเฟส 3 นี้ หรือที่รัฐบาลพยายามจะเรียกว่าดิจิตอลวอลเล็ตคือกับดักประชานิยมที่อันตรายที่สุดในขณะนี้ ฟันธงได้เลยนะครับว่าการแจกเงินในช่วงขณะนี้ไม่ใช่เป็นทางออกในการแก้ไขเศรษฐกิจ แต่ตรงข้ามมันจะเป็นทางลัดไปสู่ความหายนะ นักการเมืองเขารู้ดีว่าตอนนี้มันคือการเผาเงิน แต่เป้าหมายของเขาคือต้องการคะแนนเสียงมากกว่าความตั้งใจที่จะพัฒนาเศรษฐกิจอย่างแท้จริง น่าเสียดายครับ สุดท้ายคนที่รับเคราะห์เป็นใครล่ะครับ ก็พวกเรานี่แหละ พวกมึง พวกกู พวกประชาชนอย่างเราเราที่ต้องจ่ายหนี้ก้อนโตในอนาคต มันจะมาในทุกรูปแบบ มาในแบบการขึ้นภาษีก็ได้ มาในแบบการที่ไฟฟ้าแทนที่มันจะลด มันก็ไม่ลด เพราะว่ามันเอาตรงนี้ไปชดเชยชดใช้กันน้ำมัน แทนที่จะลด มันก็ไม่ลด พวกเราต้องอย่าปล่อยให้การเมืองประชานิยมแบบนี้กลับมาทำร้ายอนาคตของประเทศได้อีก ประชาชนต้องฉลาดรู้ทันเกม อย่าหลงกลเงินที่แจกมา แล้วสุดท้ายไอ้เงิน 10,000 ที่ได้มานั่นน่ะ มันก็คือหนี้ของเราเอง คิดให้ดีการแจกเงิน 10,000 บาทวันนี้อาจทำให้ไทยเป็นหนี้ไปอีกหลายสิบปี เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไง ถ้าเห็นด้วยว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านได้รู้เท่าทันเหมือนกับพวกเรา แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอหรือสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์กดสิครับกดเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าคุณกดแล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้มากมาย ได้รู้ข่าวสารบ้านเมือง ได้รู้ดราม่าของสังคมในโลกอินเทอร์เน็ตณขณะนี้ก่อนใครแล้วชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ทุกคอมเมนต์เรามาแลกเปลี่ยนสอบถามกันคุยเหมือนเพื่อนๆมานั่งวงคุยกันวงใหญ่ๆโตๆคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า